ศิษย์เราใช้ความดีชนะใจคนได้อย่างมั่นใจ หากศิษย์ใช้ อภัยหันไปที่ใดโลกดูงดงาม ใช้เมตตาที่สุด ฉุดใจพวกเขาให้เดินตาม เพียงศิษย์มีใจเอาใจใส่สอบถาม คนจะยิ้มให้กัน แดนนรกคนเป็นศิษย์รักบำเพ็ญจึงเหมือนรอดตาย อย่าเคืองแค้นต่อใครจนเฮือกสุดท้ายไม่หยุดช่วยกัน ขอเจ้านั้นทำใจจะเข้าใจและไปด้วยกัน ดีกว่าอะไรทำใจสวรรค์ อันสว่างทั้งตัว เอาชีวิตเดิมพันกล้าหาญเหมือนดังสายชน ทำดีแม้ไม่ทนสักหนไม่อาจได้ทำ ทำเหนือความเป็นอยู่ คนจะไม่มีกรรม เห็นแก่ตัวไปทำตัวหน้าคำไม่จำจะร้องไห้โฮ เอาชีวิตเดิมพันกล้าหาญเหมือนดังสายชน ทำดีแม้ไม่ทนสักหนไม่อาจได้ทำ ทำเหนือความเป็นอยู่ คนจะไม่มีกรรม เห็นแก่ตัวไปทำตัวหน้าคำไม่จำจะร้องไห้โฮ เอาชีวิตเดิมพันกล้าหาญเหมือนดังสายชน ทำดีแม้ไม่ทนสักหนไม่อาจได้ทำ ทำเหนือความเป็นอยู่ คนจะไม่มีกรรม เห็นแก่ตัวไปทำตัวหน้าคำไม่จำจะร้องไห้โฮ